ตู้น้ำดื่มเรนโบว์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เล็ก ถังสำรองน้ำ100 ลิตรนะครับกำลังผลิตจะอยู่ที่ 1,000 ลิตรต่อวัน ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเรนโบว์ Ultra Osmosis อันนี้เป็นตู้รุ่น UOS 3 ฝาหน้าตู้นี่ยังเป็นยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกไม่งั้นถ้าลอกแล้วมันจะเป็นใสๆนะครับ ช่องจ่ายน้ำบริเวณด้านหน้า นะครับ จะเห็นว่าตรงหัวจ่ายจะอยู่ด้านบนนี้ ครับ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างจากด้านบนนะครับตอนที่เรา กรอกน้ำอยู่ ส่วนตัวแท่นตัวนี้สามารถที่จะ ยกขึ้นได้นะครับในกรณีถ้าถังเราใหญ่ นะครับตรงนี้ก็จะสามารถปิดเป็นตัวแป๊ก ข้างๆได้ข้างล่างนี่ถ้าน้ำหก ก็มันก็จะหล่นลงในท่อ เดี๋ยวเราลองดู อันนี้คือในส่วนของตัวห้องจ่ายน้ำ ถัดมาด้านขวาเปิดออกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Display โชว์น้ำเต็ม ฆ่าเชื้อน้ำหมดฆ่าเชื้อโรคก็คือจะฆ่าตอนกรณีที่เวลามีคนหยอดเหรียญแล้ว หลอด UV ก็จะติดทำการฆ่าเชื้อโรคน้ำหมดในกรณี น้ำหมดเนี่ยไฟแดงจะขึ้นทำให้หยอดเหรียญแล้วไม่รับน้ำ ไม่รับเหรียญนะครับ แล้วก็เวลาปกติเนี่ย display จะโชว์เป็นเวลาปัจจุบันถ้ามีคนหยอดเหรียญก็จะโชว์เป็นจำนวนบาท นะครับกดจ่ายนะครับกับหยุดกดปุ่มเดียวกัน นะครับหลังจากนั้นลูกค้าก็มาใช้ด้วยการหยอดเหรียญนะครับตัวนี้ถ้าเหรียญติดขัดอะไรก็สามารถที่จะกดคลายคืนออกมาได้ กดปุ่มตรงนี้นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นการโชว์ process น้ำกำหนดราคาน้ำ process น้ำว่า ตั้งแต่น้ำเข้าเนี่ยนะครับ ผ่านไส้กรองอะไรบ้าง นะครับก็ตาม process ลงไป โพลิเมอร์เรซินคาร์บอนนะครับแล้วก็ มาที่ membrane มาที่ถังเก็บน้ำ ปั๊มจ่ายน้ำมาที่ตัวคาร์บอนแล้วก็เป็นออกมาเป็นน้ำดื่มสะอาด นะครับ แล้วก็ตัวไส้กรองนี่ก็จะมีบอกว่า ไส้กรอง8ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวน้ำเนี่ยวิเคราะห์น้ำเนี่ยตรวจได้ผ่านจาก การตรวจวิเคราะห์น้ำดื่มโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และการประปานครหลวง เข้าดูใน Website ของบริษัทได้นะครับในส่วนของ display ด้านหน้านี้ ช่องด้านล่างที่วางน้ำเนี่ยเราจะ ออกแบบดีไซน์ให้มันเข้าไปเว้าสามารถที่จะวางได้ ง่ายนะครับตัวจุดล็อกก็จะมีเป็นจุดด้านข้างนี้เป็นการยึดบนยึดล่างนะครับ ยึดบนล่างนะฮะ ในตู้แล้วก็ด้านล่าง ตรงฝาตู้ด้านล่างนี้จะมีหูช้าง นะครับเอาไว้ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ฐานตู้ข้างล่างจะเห็นว่ามีการยกลอยเพื่อให้เวลาน้ำท่วมจะได้ไม่ จะได้น้ำมันจะได้ไม่เข้าไปในตู้นะครับ ทีนี้ดูบริเวณโดยรอบ ลักษณะตู้ก็จะมี ดีไซน์นะครับโครงตู้จะเป็นโครงไฟเบอร์กลาส ทั้งตัว ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นรูระบายอากาศนะครับมีพัดลมระบายอากาศด้วย นะฮะ บริเวณด้านข้าง ครับ